โจทย์มากเพราะว่า
ทุกราย
ทุกลายแล้วต้องลงไม่ลงต้องตั้งต้นใหม่
อืม
จากสี่ลูกต้องลงหมด
เออสามลูก
สามลูกต้องลงหมดสองลูกแล้วจนถึงแยกไกลลูกเดียว
ซ้อมเยอะๆครับคุณผู้ชมครับผมโหดบ้างฮาบ้างครับที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีเรื่องขำๆให้ดูครับไปชมฮะ
โหดบ้างฮาบ้าง
หนุ่มคนนี้ครับดูครับ
โอ้ตกตก
โอ้โหไม่ตกธรรมดาฮะ
อ ร่อย
ตกไปท่ามกลาง ตรงกลางเลยฮะ stop ภาพไปดูเลยครับเรียกว่าเข้าแบบไม่รู้
อ ร่อยม
น้อง
เบี่ยงซ้า
าก
ชาย
ยหรือเบี่ยงขวาฮะแต่
เลย
น้องชาย
โดนเต็มๆแน่นอน
หักและจุก
เจ็บฮะ ดูนี้ครับตกปลาครับเดินมาจะหาทำเลฮะ
ปลาปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่
โอ้
ทำเลครับตะไคร่ครับ
ลื่น
ไทยบางโอ้ไอโลโม
ตะไคร่ครับเรียบร้อย
วันนี้ตกได้แล้วเหรอฮะ
ชั่วจริง
ได้ได้
ตกได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
ตกได้แล้วไงจะไปจับปลา
จะจะไปจับจะไปจับ
อ๋อ
ลื่นไง นี่แหละกรรมตามสนอง
ๆตามจริงๆก็เรียกจริง
มาดูอันนี้ฮะกระโดดลงมาครับแล้วฮะ
ๆโอ้ยไม่ทันครับเละครับ
มัน
ตบกระบาลครับกระโดน
มันกระเด้งแล้วมันแข็งครับ
หัวทิ่ม
ร่วงไปเลยฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร
เล่นไม่ถูกจุด
แต่ดูครับลอยฮะแล้วองศาเขาไม่ได้ฮะ
ลอยลงไป
กำลังจะโบกมือทักทายกับกล้อง
อ่าหน้าเลยคันมัมลงไปเลยครับปั้งเข้าไปครับเรียบร้อย
จริงๆมันต้องลอยขึ้นไป
ลอยขึ้นไป
ลอยลอยนะ
อันนี้ฮะไม้ลื่นฮะแต่เล็กๆฮะของเด็กฮะ
ไม่ได้เรื่องครับโอ้โหเละ
โอ้โหดูครับก้นของคุณพ่อท่านนี้กระแทกเข้าไปครับแล้วพังเลยฮะ
สภาพไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องครับ
โอ้รีสอร์ทเรียกเก็บ
แบบนี้
อันนี้ฮะอยู่ข้างๆ
ถึงถึง
เป็นผู้หญิงวิ่งมาครับเธอ
โอ้ย
ดูอีกครั้งฮะแม่กะจะวิ่งไปหาเพื่อนนะแต่ว่าตัวเองก็เหยียบไม่เต็มครับแพลตฟอร์มที่ลอยอยู่ว่าล่วงน้ำนะ
เรื่องอยู่ดีๆสวยเฉย
ดูพ่อหนุ่มคนนี้ครับทำเท่ครับ
ทำเท่มันไม่ลงน้ำ
กะว่าจะกระโดดข้ามไม่อ้อมไปเดินขึ้นสะพานเหมือนชาวบ้านเขาฮะ
โอ้โห
ว่าลงลงน้ำแล้ว
ไม่ถึงฝั่งครับ
สงสัยเพื่อนจะยุหน้าดูโดดมาโดด
ไม่รู้เรื่องครับ
เรียบร้อยโอ้โหกล้องพร้อมนะนึกว่าทำได้เรียบร้อยครับอ่ะแจกเสื้อหลีหนิงสองตัวเช่นเคยคุณผู้ชมครับนี่ฮะเข้าไปตอบคำถามในแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทมาในเฟซบุ๊กคุณนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าที่สุดอะไรอะไรอะไร
มาใช่ไหม
ครับคุณผู้ชม <laughs>
หวย